สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับขวัญอีกแล้ว วันนี้ขวัญจะมาแต่งหน้าในลุควันตรุษจีนนะคะ จริงๆขวัญลองแต่งเล่น <laughs> ก็ไม่ได้จะไปรับแตะเอียลุคนี้เท่าไหร่นะ ก็มาเริ่มกันที่ อย่างแรกกันเลยก็คือขวัญใช้กันแดดของมิซูมินะคะ ตัวนี้เป็นกันแดดเนื้อน้ำนะที่มันไม่ใช้ สารกันแดดแบบเคมี ซึ่งมันดีมาก แล้วสามารถทาปุ๊บเลยมันกันแดดได้ทันทีเลย ขวัญชอบมากใช้ทุกวัน แล้วก็นี่เป็น DD ครีมตัวโปรดของขวัญเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Beauty Lush Baby Face นะคะ SPF 50 PA บวกบวกนะคะ ตัวนี้เนื้อมันเกลี่ยง่ายแล้วก็กันแดด 50 ด้วย ก็คือถ้าเกิดใครขี้เกียจทากันแดดก่อนหน้านี้ก็คือตัวนี้นะตอบโจทย์มากๆเลย ก็คือเน้นเร็วแล้วก็แบบเนียนด้วยนะคะ กันแดดด้วยแล้วก็ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอกัน มันจะไม่ได้แบบปกปิดอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันสามารถทำให้หน้าผ่องแล้วก็แบบดูไม่โบ๊ะอะดูไม่หนาด้วยอะค่ะ เหมาะสำหรับวันไปเรียนวันทำอะไรสบายๆนะคะ ตัวนี้แบบตอบโจทย์มาก สำหรับคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ ขวัญใช้ NARS Radiant Creamy Concealer นะคะ สีคัสตาร์ด ตัวนี้เนื้อจะหนากว่าตัว U-Tip Creamy Concealer ที่ขวัญใช้ปกตินิดนึง แต่ว่ามันให้การปกปิดที่ดีกว่านะ แล้วก็แต่ที่มันตามมาด้วยเนื้อที่มันหนากว่าด้วย ก็ต้องใช้เวลาในการเกลี่ยนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาเราทาเนี่ยอย่าลากลากลากนะ ค่อยๆเอานิ้วแบบแตะๆเอาให้มันกลมกลืนนะคะ เห็นไหมมันแตกต่างกันมากเลย มันปกปิดได้ดีมาก ขวัญใช้แป้งของมิเล่นะคะ ในการเซตเครื่องสำอางบนหน้า ไม่ใช่เครื่องสำอางสิ พวก BB ครีม แล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะ ให้มันแบบ ไม่ไหลอ่ะ ไม่ย้อยอะไรเงี้ย ก็จะใช้แป้งกดทับเบาๆ ไม่ต้องใช้เยอะนะ มาถึงงานคิ้วกันนะคะ ขวัญใช้ Cosluxe Slim Brow นะคะ สีคาราเมล ก็ยังเป็นประจำในทุกๆคลิปนะคะ ที่ขวัญแบบได้สอนเขียนคิ้วก็คือขวัญจะ ร่างคิ้วก่อนโดยการวาดเป็นกรอบนะคะ ก็คือเขียนเหมือนเราตีเส้น แล้วเราค่อยถมบริเวณหางคิ้วนะคะ ด้วยดินสอ แล้วก็ใช้ด้านที่มันเป็นแปรงอะ ปัด จากอะไรอะหางคิ้วเข้ามาทางหัวคิ้วนะ ให้สีมันอ่อนลง แต่ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ดินสอเนี่ยเขียนทั้งคิ้วนะ เพราะว่ามันจะทำให้ดูแบบ คิ้วมันจะดูแข็งทื่อไปหน่อยอะ จริงๆขวัญจะใช้คู่กับ ตัวอะไรนะ อายแชโดว์ของอะไรลืมอีก ของ Too Faced ที่มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนขวัญจะใช้แบบลงตรงบริเวณหัวคิ้วด้วยเพราะขวัญไม่อยากใช้ดินสอทางคิ้วมันจะแบบ มันจะดูแข็งกระด้างอะเนี่ยที่เห็นนะ ก็คือขวัญใช้น้ำตาลสีน้ำตาลอ่อนสุดอะจริงๆมันเป็นอายแชโดว์แต่ขวัญเอามาเขียนคิ้ว เขียนบริเวณหัวคิ้วเลยนะคะ ให้สีมันไล่กันก็ หน้าเราก็จะได้ไม่ดูแบบดุมาก แล้วก็ไม่ดูแข็งทื่อด้วยนะคะ มันก็จะดู soft ลง เขียนคิ้วกันเสร็จแล้วก็มาต่อที่งานตาเลยนะคะ ขวัญใช้ Eye Primer ของ Etude นะคะ Proof 10 แล้วก็ Eyeshadow ของ Too Faced สี อะไรอะ Honey Pot ที่มันเป็นสีทองมี glitter นะคะ ทาบริเวณหัวตา แต่ไม่ใช่หัวตาตรงต่อมน้ำตานะ จะเรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละ ทาบนเปลือกตาตรงด้านในอ่ะ ก็ทาไปทาง หางตานิดหน่อย นะคะ อย่างที่เห็นในรูปเลย ไอ้ไม่ใช่ในรูปในวิดีโอ ต่อมาใช้ palette ของ Sleek นะคะ สีแดงแดง สีอะไรอีกล่ะ มันสีแดงอะ ใครจะใช้สีนี้ก็ดูเอานะคะ สีที่2จากซ้ายมือ มันใช้เหมือนเป็นการคัดเบ้าอะ แต่ว่ามันเป็นการเน้นที่หางตา ก็คือจะทาให้สีมันเข้มๆ แล้วก็ตวัดหางขึ้นนิดนึงนะคะ ให้มันแบบฟุ้งๆขึ้นตรงบริเวณหางตา แล้วขวัญก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มจาก Palette Sleek เหมือนเดิมนะคะ น่าจะชื่อสี Pepper Black ค่ะ ก็ทาบริเวณเหนือสีแดงอะค่ะ ที่เราทาไว้เพื่อเป็นการคัดเบ้าอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้แปรงหัวเล็กๆอะเกลี่ยเข้ามาเป็น ตรงเบ้าตา ตรงเบ้าลูกตา ตรง เขาเรียกอะไรอะที่มันเป็นร่องๆเวลาเราแตะลงไปเราจะเห็นใต้กระดูกคิ้วอะ ลากลงมานิดนึงนะคะ เป็นเส้นๆ แล้วทีนี้เราก็จะใช้แปรง ในการเบลนให้สีมันกลมกลืนกัน แล้วก็ตรงส่วนไหนที่มันเยอะไป แล้วก็ใช้แปรงนะคะ ปัดๆให้สีมันซอฟต์ลง แล้วก็มันก็จะดูกลมกลืนกันมากขึ้น ต่อมาใช้สีแดงเหมือนเดิมนะคะ เขียนทาบริเวณหางตาด้านล่างค่ะ แล้วก็ใช้อายไลเนอร์แบบ อันนี้ไม่ใช่อายไลเนอร์ อันนี้อายไลเนอร์นี่หว่า เป็น gel liner นะคะของมิเล่ ตัวนี้สีมันค่อนข้างดำมาก คือดำปี๋แบบดำชัดมากเลยนะ ใช้เขียน inner ได้ดีมาก เพราะเนื้อมันนุ่ม มันเป็นเนื้อเจลนะคะ ไม่ใช่แบบดินสอแห้งๆแข็งๆอ่ะ ตัวนี้แนะนำเลยแม่แพนด้ากันน้ำด้วย แล้วก็อายไลเนอร์จากแบรนด์เดียวกันเลย นั่นก็คือ Mille นะคะ อันนี้เป็นหัวแบบจิ้มจุ่มนะ แปรงเขาจะเล็กกว่าของ Etude ขวัญจำชื่อรุ่น Etude ไม่ได้ที่มันฮิตๆที่มันเป็นจิ้มจุ่มเหมือนกัน อันนี้หัวแปรงจะเล็กกว่า แล้วก็เราก็สามารถวาดได้เส้นที่คมกว่ามากๆด้วยนะคะ ถามว่าล้างออกยากไหม มันล้างออกยากเลย แต่ทีนี้มันคือในเมื่อมันล้างออกยากใช่ไหม คือมันกันน้ำกันเหงื่อมาก คือระหว่างวันนี้ไม่มีหลุดเลยอะ คือถ้าเกิดว่าจะล้างเนี่ยก็คือต้องแบบ รีมูเวอร์ที่เป็นน้ำมันอะโปะไว้แล้วก็เช็ดออก มันก็จะหลุดออกมาเป็นแบบ เป็นเม็ดๆแผ่นๆอะ มันไม่แผ่นดิ มันไม่ใช่แบบฟิล์มขนาดนั้น แต่มันออกมาเป็นแบบเศษๆอะ โอเคเลย ชอบ ขวัญใช้ขนตาปลอมของ Dolly Wing นะคะ เบอร์ 11 ตัวนี้จะเป็นแบบออกแนวหวานๆนิดนึง คือขวัญไม่อยากให้มันดูแบบฟูฟ้าอลังการมาก ขวัญก็จะแบบติดแบบง่ายๆนะคะ โอเค มาปัดแก้มกัน <laughs> เปลี่ยนปิดด้านอีก ตอนนี้ขวัญใช้Sweet Lolita Blusher นะคะ ของ Beauty Cottage ตัวนี้เป็นสี 05 Durham นะคะ น่าจะเป็นชื่อเมืองอะไรสักอย่างนะ จะออกสีที่น้ำตาลชมพูค่ะ ปัดแล้วธรรมชาติดี ตอนนี้ขวัญกำลัง contour หน้านะ ขวัญใช้ palette ที่มันใช้แต่งตาแล้วแหละ แบบขวัญไม่ชอบพกอะไรเยอะๆไง ขวัญก็จะเน้นแบบที่มันใช้ได้แบบอเนกประสงค์นิดนึง ก็ใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะ ไล่ดั้ง แล้วก็ shading ตรงบริเวณใต้โหนกแก้ม คางหน้าผากอะไรอย่างนี้นะคะ ตามรูปเลย คือขวัญจะไม่เน้นให้มันหน้ามันคมมากนะ เพราะว่า แบบไม่ได้อยากให้ดูหน้าเป๊ะอะไรขนาดนั้นอะ แล้วก็เหมือนกันใช้ Sweet Lolita Lip Palette อันนี้เป็นของ Beauty Cottage เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น palette สี แป๊บนึงนะ สีFontainebleau ถ้าอ่านไม่ผิดนะ เบอร์ 02 เอาง่ายๆ เบอร์ 02 แล้วกันมันเป็นภาษาฝรั่งเศสนี่แทบจะขุด วิธีการอ่านภาษาฝรั่งเศสจากตอนม.ปลายมาใช้เนี่ยยังอ่านไม่ค่อยออก โอเค ขวัญใช้สีแดงสุดนะคะ เป็นแดงเข้มจริงๆใน palette เนี่ยมันออกจะเป็นแดงน้ำตาลเลยอะแดงม่วงๆน้ำตาล แต่ทำไมเวลาทาออกมามันเป็นแดงสดขนาดนั้นก็ไม่รู้ ขวัญใช้แปรงทานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบ ขวัญใช้แปรงต่างหากของขวัญนะ เพราะว่าแปรงที่เขาแถมมาให้มันเล็กไปจะไม่ถนัด ก็จะใช้ค่อยๆทาตัดขอบให้มันคมๆหน่อย แล้วก็เม้มปาก เรียบร้อย ต่อมาเราอาจจะมาเพิ่มกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับลุคนี้ด้วยการทา ลิปสติกบนเปลือกตาให้ใช้เป็นแทนอายไลเนอร์เลยนะ คือขวัญไม่มีอายไลเนอร์สีแดงไง ขวัญก็เลยใช้แบบอันนี้แหละ ลิปสติกสีแดงนะคะ ปาดไปเลยเป็นอายไลเนอร์ เป็น wing หางเล็กๆตรงนั้น ก็เป็นใครจะไม่ทำ ใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคไปไม่ใช่ดิลุคงานวันตรุษจีนใช่ไหมไปรับตาเอียแต่ถ้าใครแต่งงี้ไปจริงๆอากงอาม่าอาจจะแบบ stun นิดนึงนะว่าเฮ้ยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยอะไรจะเวอร์ขนาดนั้นก็ถ้าเกิดใครอยากแต่งเล่นๆก็แต่งได้นะคะอาจจะ adapt เปลี่ยนสีปากเปลี่ยนสีตาอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะคะบ๊ายบาย